สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทักทายกันหน่อยค่ะ ทุกคนเห็นตัวอะไรไหมคะในอ่างค่ะ อ่ะ คนเห็นตัวอะไรไหมคะ นอนเต็มอ่างเลยค่ะ เดี๋ยว รายงานตัวหน่อยครับ รายงานตัวหน่อยครับ กระจกบ้านแพนด้าเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะ เอา ดูน้องลิศสิคะน้องลิศรายงานตัวหน่อยค่ะ จำแมกนัมค่ะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรายงานตัวหน่อยครับ รายงานตัวนะครับอุ้ยหาวโชว์แล้วหนึ่ง แพนด้าสวัสดีครับแม่แม่ก่อนลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับหรือยัง <laughs> น่าจะได้เวลาแล้วนะคะทุกคน น่าจะได้เวลาง่วงนะลงอ่างทำไมพี่ด้าชอบลงอ่างคะเพื่อนๆเพราะอะไรรู้ไหมคะพี่ด้าไม่ให้น้องกวนไงคะลงอ่างใช่ไหมใช่ปะ น้องกวนแพนด้าเหรอลูกเหรอ น้องชอบกวนแพนด้าก็เลยแบบว่าพอลงอ่างใช่ไหมคะพี่ด้าก็จะได้นอนคนเดียวใช่ไหมลูกใช่ปะใช่ <laughs> อ่ะ พี่ด้านั่งมองงานให้แม่เหรอลูกเหรอนั่งคุมงานให้แม่เหรอลูกเหรอ เก่งทุกคนพี่ด้าเก่งไหมครับ เก่งเก่งมากปะ อุ้ยหาวโชว์อย่างเดียวเลยพี่ด้าหาวโชว์อย่างเดียวเลยครับ พี่ด้ากินข้าวยัง ฮะ ยัง พี่ด้ากินขนมยัง ฮะ ยัง <laughs> น้องลิศเหรอคะน้องลิศคะ น้องลิศสวัสดีค่ะก่อนอลิศ ลิศ <laughs> ดูอีใบดิทุกคนอลิศ เอ้าอลิศจ้ะ <laughs> ทุกคนดูน้องอลิศอยากคุยสิคะทุกคนปากสั่นเลยค่ะอ่ะพี่ม้าด้วยพี่ม้าสวัสดีครับด้วยลูกนี่ค่ะดูแมวใบ้ตัวจริงค่ะทุกคนเนี่ยพี่ม้าเป็นแมวใบ้นะ ทานข้าวกันหรือยังครับ ทานข้าวกันหรือยังครับ อันนี้พี่ม้านะครับนี่หิมะนะครับทุกคนหิมะแมวใบ้หรือเปล่าเนี่ยนางไม่ค่อยพูดอะค่ะทุกคนนี่ <laughs> แต่ติดแม่ค่ะคนนี้ค่ะติดแม่เนี่ย ขอจกพุงหน่อยนะ แม่คุยกับพี่ม้าดีกว่าไม่คุยกับแพนด้าแล้วนะ แมกน้ำมันนี่ลูกแมกน้ำอยากออกนอกบ้านนะคะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆแมกน้ำนางอยากออกนอกบ้าน ร้องใหญ่เลย เดี๋ยว ถามพี่ด้าที่พี่ด้าอยากให้น้องออกเปล่าแพนด้า ด้า แต่งตัวก่อน ก็ก่อนครับ ดูว่ะ คางดำคางดำ ดาด้า ดาด้า ดาด้าครับ แพนด้าครับ ดาครับ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระปูกระปูกระปู ทุกคนเคยเห็นกระปูพี่ด้าไหมครับ นั่งสำรวจค่ะทุกคนนั่งสำรวจเลยใครไปใครมาเนี่ยแพนด้าจะสำรวจเลย น้องๆก็พากันติดแพนด้านะคะเพื่อนๆน้องๆเนี่ยน้องอลิสค่ะนอนเฝ้าพี่แพนด้าไม่ห่างเลยค่ะ เนี่ยทุกคนจะไม่ติดพี่มะกันเลยนะคะทุกคนจะติดแพนด้ามากเลยใช่ไหมคะแพนด้าเนาะ เนาะ เพราะพี่ด้าใจดีเหรอลูกน้องเลยติดใช่ไหมลูกเหรอเนาะใช่ปะ เอออ่ะไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวขอบคุณแม่ๆทุกคนนะวันนี้แวะมาทักทายแค่นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวก็มาคุยกันใหม่เนาะแพนด้าเนาะเนาะ เนาะ ใช่ไหมลูกโอ้เจ็บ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 อย่าคว้าโทรศัพท์อย่าคว้าโทรศัพท์ เจ็บเจ็บเจ็บ ไปก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวคุยกันใหม่นะครับ ขอบคุณแม่ๆทุกคนที่ติดตามแพนด้านะนะนะครับ นะครับ นะครับ <laughs> แพนด้ามันขี้บ่นค่ะทุกคนบ่นเก่งจะคว้าโทรศัพท์แม่ด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแพนด้าขี้บ่นใช่ปะใช่ปะบ่นน่ะบ่นเก่ง ขี้บ่นน่ะน่ะขี้บ่นใช่ปะ น่ะบ่นเก่งมากๆใช่ไหม มากๆนั่นแหละแม่ก็รู้พี่ด้าบ่นเก่งมากๆเนาะ <laughs> จะคว้าโทรศัพท์แม่ทุกคนแม่เอากล้องซูมหน้านางไงคะทุกคนนางก็จะเนี่ย น่ะ <laughs> อ่ะขอถ่ายรูปหน่อยนะนะ ไม่ได้ขอถ่ายหน่อยนะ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  <laughs> แม่ขอถ่ายรูปหน่อยนะนะ โอเคไปก่อนทุกคนขอบคุณนะคะที่ติดตามแพนด้านะคะไปแล้วนะครับ